เรามาดูต่อนะครับปฏิกิริยาการแตกโมเลกุล นะฮะ ก็จะมีหลากหลายนะครับที่อธิบายไปคราวที่แล้วนะครับ แต่ที่เกี่ยวข้อง ที่เป็นปฏิกิริยาเคมีนะฮะหลักๆเนี่ยนอกจากแอนไอออนแคตไอออนนะฮะก็จะมี radical นะที่เป็นการแตก โมเลกุลของ พันธะเคมี นะครับเรามาดูกัน นะครับ ปฏิกิริยาแบบ radical reaction เนี่ยนะครับมันก็จะมี หลักๆนะฮะที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะมีพวกปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอร์ใช่ไหมครับ เช่นพวก chain reaction นะครับ พวก chain reaction แล้วก็ <coughs> เขาเรียก initiate นะครับ initiation นะฮะ initiation reaction นะก็คือการเกิด ตัว radical ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงการแผ่ขยายเนี่ย นะครับเขาก็เรียกว่า propagation นะครับ propagation reaction นะครับ ก็เกิดปฏิกิริยาซ้ำไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นโพลิเมอร์ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการแทนที่นะครับเขาเรียกเขาเรียกว่า substitution ใช่ไหมฮะ substitution นะฮะแต่ว่าจะเป็น ตัว radical นะฮะ radical substitution substitution อันสุดท้ายก็หยุดปฏิกิริยาก็คือปฏิกิริยาเกิดการสิ้นสุดลงนะฮะเขาก็จะเรียกว่า termination นะครับ termination step นะครับนี่นะเวลามันเกิดนะหลักๆก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้าอันนะครับ ในช่วงของการเกิด initiation นะครับมันเช่น ตัว การเกิดครั้งแรกนะฮะเขาเรียกว่า initiation นะของ radical เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีปัจจัยที่มา ทำให้มันเกิดการแตกพันธะนะครับ เช่น A กับ B เนี่ยมีการ แตกพันธะเป็นแบบ radical ลักษณะอย่างนี้ นะเช่นอาจจะใช้ ความร้อนนะครับ หรือว่าใช้แสงก็ได้ ใช้แสงก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเกิดการ แตกพันธะได้ radical ออกมาเนี่ยตัวนี้ก็คือ initiation นะครับ หลังจากนั้นก็ propagation ก็คือเกิดการเกิดปฏิกิริยา ใช่ไหมครับ propagation นะฮะ เกิดปฏิกิริยาไปเรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้แหละ ก็คืออตัว initiation step ที่ได้ radical เนี่ยก็จะมา ทำปฏิกิริยาต่อนะครับเช่น A radical เนี่ยก็จะไปทำ กับ C นะ C นะฮะ ก็เกิดปฏิกิริยานะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะได้ A ต่อกับ C เป็น product แล้วก็บวกกับ D radical เกิดขึ้นนะก็จะมี radical ใหม่เกิดขึ้นมานะครับ ช่วงเนี้ยอ่า D radical นะครับ ก็จะไปทำปฏิกิริยากับสารตัวอื่นต่อเนี่ยเท่าทำปฏิกิริยาต่อนะครับอ่าก็จะได้ D ต่อกับ E แล้วก็บวก F radical เห็นนะฮะ จะสังเกตว่ามันจะเกิด radical ขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะฮะ ตรงนี้ก็ไป เนี่ย อย่างนี้เขาเรียกว่า propagation เกิดไปเรื่อยๆ จึงต้องมี step termination นะครับ มี step termination อ่า termination step นะครับ ก็คือจะหยุดมัน หยุดมันก็ F radical ที่เกิดขึ้นก็มาทำปฏิกิริยากับ G radical ที่เราสร้างขึ้นมาอ่าเนี่ยก็เข้าทำปฏิกิริยากัน ก็ได้ F G เนี่ย ตัวนี้เขาเรียกว่า termination นะฮะ หลักๆก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ มี initiation propagation แล้วก็ termination นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ก็ดูซ้ำได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ initiation phase initiation phase เนี่ยนะในช่วง initiation เนี่ยมันก็จะมีสารหลายตัวนะครับที่เหมาะที่จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เช่นครูยกตัวอย่างนะฮะครูยกตัวอย่างนะครับ in initiation นะฮะ phase นะครับ จุดเริ่มต้นของมันมีอะไรบ้างนะ ยกตัวอย่างเช่นครูใช้คลอรีนนะฮะอ่าเช่นเอาคลอรีนมาฉายแสงนะฮะหรือใช้ความร้อนก็ได้นะครับ มันจะเกิดการแตกตัวอ่าแตกตัวของคลอรีนนะครับ ก็จะได้ สอง ซี แอล ลบอ่า สอง ซี แอล radical นะฮะ หรือเราจะใช้อะตอมที่มี electronegativity สูงๆ นอกจากคลอรีนแล้วก็เป็นหมู่ เจ็ด ก็ได้ หรือเราจะใช้อ่าอ่าพวกเปอร์ออกไซด์เงี้ยเปอร์ออกไซด์ก็แตกได้ง่าย ตัวนี้ก็คือ initiation สารที่อยู่ในกลุ่มของ initiator ที่จะมาสร้างพวก radical นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ heat หรือว่าใช้แสงก็ได้นะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมอ่า ก็จะได้ สอง อาร์ โอ radical เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ reactor ได้ได้ตัวเริ่มต้นออกมานะครับ หรือบางทีเนี่ยในปฏิกิริยาเคมีที่ใช้ในการสังเคราะห์ที่เป็น advanced หน่อยเนี่ยนะมันจะมีตัวที่เราคุ้นเคยในการสร้าง initiation phase ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เช่นตัว N N bromo succinimide นะครับ Succinimide นะครับ เขาจะใช้ชื่อย่อมันว่า N B S N B S นะครับ N B S สูตรเป็นยังไง สูตรเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ O N นะฮะ เป็นสารที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ generate radical ได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า N B S นะฮะ เวลาเราฉายแสงนะครับ หรือให้ความร้อน หรือให้ความร้อนเนี่ยนะครับ มันจะเกิดการแตกตัวนะฮะ ระหว่างพันธะ N กับ B นี่ได้ง่ายง่ายมากๆนะครับ มันก็จะได้ N B S radical เนี่ยได้ N B S radical นี่นะแล้วก็บวกกับ B R radical เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็พร้อมนะฮะที่จะไปเกิดปฏิกิริยาในอ่าเขาเรียกอะไรในอ่า propagation step นะครับอ่าหลังจากนั้นก็จะนำเข้าสู่อ่า propagation phase นะ propagation phase นะครับอ่าเดี๋ยวมาหน้าถัดไปนะครับอ่ามาดูนะฮะเลื่อนลงมานะฮะอ่าเรามาดูนะฮะ propagation ปฏิกิริยาแผ่ขยายนะครับ phase นะครับอ่าหลังจากที่เราได้ radical ออกมา เช่นกูใช้คำว่า x radical ก็เข้าทำปฏิกิริยาต่อนะครับ เข้าทำปฏิกิริยาต่อ เช่นทำปฏิกิริยากับ แอลเคนนะครับทำปฏิกิริยากับแอลเคนนี่นะเขียน stereo เขียน stereochemy มันด้วยนะครับปึ๊บนี่อย่างนี้ R นะครับ แล้วก็ R นะฮะอ่ะก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะมาจับจับนะครับไฮโดรเจนนะฮะ ตัวนี้ก็แตกพันธะมาอย่างนี้นะฮะอ่าก็จะได้ x h บวก c r radical อืมเห็นไหมฮะ นี่ เนี่ย เห็นไหมฮะ เราจะได้ radical อีกตัวหนึ่งโผล่เข้ามาที่พร้อมจะไปทำปฏิกิริยาต่อ ถ้าเป็นแอลเคนนะครับ แต่ถ้าเป็นแอลคีน เป็นแอลคีนล่ะ ก็เกิดได้เช่นกันนะครับ แอลคีนเนี่ยก็จะชอบเกิด polymerization นะฮะ เกิด polymerization ได้ นี่ดูนะฮะ ดูแอลคีน R R นะฮะเส้นทึบ เส้นทึบ นี่ โอเค โอเคนะฮะ อ่ะ ก็จับตรงไหนนะครับ ก็นี่เลยเข้าที่พันธะคู่เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็แตกออกมา ก็จะได้ C X ใช่ไหมฮะอ่าลบก่อน X แล้วก็ C พันธะเดี่ยว radical เกิดณตำแหน่งนี้ R นะครับ แล้วก็ R ตัวนี้ก็ R นะครับ นี่นะก็ได้ radical อีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาสีเหลืองๆนี้ เห็นนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็คือ อ่า ตัว propagation phase นะครับ อ่า ต่อไปก็ termination นะครับ termination อ่า termination อ่า chain termination นะครับ อืม อ่า เช่นนะครับ เวลาเรา เช่นมันเกิดเป็น อ่า ตัว alkane radical นะ เช่น methyl radical นะนะครับ มาเจอกับ อ่า chlorine radical มันก็จะทำปฏิกิริยากันนะฮะ ก็คือก็เป็นตัวทำลาย radical ที่เกิดขึ้น มันก็จะหยุดทันทีนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะหยุดได้เลยนะครับ นะ ก็ อ่า เป็นไอเดีย อ่า ตัวอย่างนะครับ เป็นไอเดียตัวอย่างนะครับ อ่า อืม นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู อ่า เรามาลองดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ เรามาลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เป็นโจทย์นะครับ เวลามัน อ่า เกิด process อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ อืม สามก็ตัวนี้ อ่ะ เรา generate radical ก่อนนะครับ ครูใช้ ใช้อะไรดี ใช้ เอ็น บี เอส แล้วกันนะครับ ใช้ เอ็น บี เอส อ่า เราใช้ เอ็น บี เอส นะ เอ็น บี เอส แล้วก็ฉายแสงเข้าไปนะครับ เอ็น บี เอส ก็จะเกิด radical ใช่ไหมฮะ เอ็น บี เอส ก็จะเกิด radical อ่า ก็จะได้ N radical อืม นะ เขียน บี อาร์ ก็ได้ ตัวนี้ก็แตก อ่ะ เขียนทีละสเต็ปนะครับ แตก ก็จะได้ N radical นะฮะ เอ็น บี เอส radical บี อาร์ radical นะครับ อ่า หลังจากนั้น มันก็จะมาจับ ความเสถียรของ radical เนี่ยจะคล้ายๆกับ จะคล้ายๆกับคาร์โบแคตไอออนนะครับ จะคล้ายๆกับคาร์โบแคตไอออน นี่ นะตัวนี้จะได้ secondary carbocation ถ้าจับตรงตรงปลายนะมันจะได้ primary นะ secondary จะเสถียรกว่านะครับ อืม อ่าก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้สารตั้งต้นก็คือ radical เกิดตรงนี้ใช่ไหมฮะ อืม อ่าหลังจากนั้นก็ เกิดการปิดใช่ไหมปิดวง นะครับ ปิดวง อืม ปิด การปิดเนี่ยต้องปิดคนละด้านใช่ไหมปิดคนละด้านนะครับ นี่เข้าด้านตรงข้าม ก็จะได้ trans ใช่ไหมครับ เราจะได้ trans ตรงเนี้ยเป็นส่วนประกอบของ trans นะหลังจากนั้นก็ termination step อ่า termination step นะครับ ซึ่ง ตัว บี อาร์ radical เนี่ยก็อาจจะเข้ามาจับ นะครับ ก็จะได้ product ตัวอื่นนะครับ หรือตัวนี้ อาจจะไปทำปฏิกิริยา ต่อก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็ได้ product ออกมา อืม โอเคนะ อ่า นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของ อ่า การ เกิดนะครับ การเกิด ปฏิกิริยาแบบ radical นะครับ ก็เป็นการแตก chain นะครับ การแตก chain แล้วก็ เข้าทำปฏิกิริยานะครับแบบ propagation แล้วก็มี termination นะครับ ก็คือมีการหยุด chain ไปด้วยนะครับ